สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Rainbowie Design นะคะสำหรับสายกราฟิกนะคะ ต้องมาทางนี้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำ Mock up เอาไว้ present งานที่เราออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะคะ ก่อนที่เราจะเอาไปโพสต์ในแบบแฟนเพจของเราหรือว่า IG นะคะ เราอาจจะต้องทำแบบพวก Mock up Present ประมาณนี้นะคะ แล้วแต่ไอเดียของเราเลยนะคะ วันนี้โบก็จะมา พามาทำตัวนี้นะคะ ซึ่ง มันจะมีข้อดีพระเอกของเขาก็คือเครื่องมือตัวนี้นะ Frame Tool นะคะ มันดียังไงดูนะ ครั้งต่อไปเนี่ย เราสามารถเปลี่ยนภาพแต่ว่าไซส์ต้องเท่ากันนะคะ แค่โยนนะคะเดี๋ยวเอาอันนี้ขึ้นไปก่อน แค่โยนโฟลเดอร์แค่โยนไฟล์ภาพเข้าไปนะคะ โยนเข้ามาในเฟรมแบบเนี้ย เขาก็จะเปลี่ยนแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็ Export นะคะ Export เป็นแนะนำนะว่าเวลาเรา Export ให้ Export เป็น Save for Web นะคะ ถ้าเราจะเอาไปใช้ในพวกโซเชียลแพลตฟอร์มต่างๆนะ มันจะเป็นไฟล์ที่เล็กๆนะคะ บางคนสอบถามมาว่าทำไมไฟล์ใหญ่จัง Export ใหญ่จังนะคะ โดยเฉพาะ Rich Menu เนี่ย คุณต้อง Save for Web นะคะ ถ้าเกิดคุณไปเซฟตัว Export as นะคะ ไฟล์คุณจะใหญ่นะคะ แล้วก็ Effect ก็ขึ้นอยู่กับเอฟเฟกด้วยนะคะ งานเราจะใหญ่หรือเล็กเนี่ยนะคะ โอเคค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะต้องสร้างงานใหม่นะคะส่วนใหญ่เราก็จะ ใช้เป็น square นะคะ โบจะใช้เป็น 1,200 คูณ 1,200แล้วก็ตรงนี้ความละเอียดเป็น 72 นะคะ หน่วยวัดเป็นพิกเซลโอเค แล้วก็เดี๋ยวจะกด Ctrl 0 นะ ขยาย Canvas ให้ใหญ่ขึ้นนะคะ เพื่อที่จะทำงานได้สะดวกมากขึ้น โอเค สำหรับตัวภาพตัว Mock up ตัวนี้นะ อันนี้โบดาวน์โหลดใน Freepik นะคะ เนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอากุญแจออกนะคะ ซึ่งที่จริงแล้วเนี่ย เป็นไฟล์ที่เราสามารถที่จะเอาภาพเราเข้ามาได้เลยนะ แค่ดับเบิลคลิกที่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็น Object Smart นะคะ เราสามารถที่จะเปลี่ยน เห็นไหมเขาบอก Place your design หมายถึงให้คุณคลิก edit ภาพในนี้ได้อะลองนะ เนี่ยแล้วเราก็เอาภาพเข้าไปได้เลย นะคะ เราก็เอาภาพของเราเข้าไปได้เลย แต่ว่าปัญหามันก็คือไซส์มันไม่ตรงกับไซส์ของเรานะคะ มันไม่เท่ากัน แล้วเราก็อยากได้ขนาด square ด้วยไง อันนี้มันเป็นขนาดแบบแนวนอนเนาะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะยืมไฟล์นี้มา <laughs> นะคะ ก็ ไฟล์มันจะใหญ่นะ เดี๋ยวขอ กด Ctrl Alternate I นะคะ เดี๋ยวจะย่อไซส์ของเขานะ หรือว่ามาที่นี่มาที่ Edit นะคะ แล้วก็ ไหนล่ะ เนี่ย Image Size นะคะ กด สักพันงานของเรา1,200เนาะก็สัก 2,000 ก่อนก็ได้นะคะ ให้มันใหญ่ มากกว่านิดนึง กลัวมันไม่ละเอียดนะคะ โอเค เดี๋ยวเราก็จะ ขโมยไปเลยนะคะ เอาไปไว้ที่งานของเรา โอเค เราก็จะได้ประมาณนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาภาพ ที่เราออกแบบ เดี๋ยวนะ ดูก่อนว่ามันเป็นไซส์ โอเค ไซส์ JPEG เอาเข้าไป เราก็จะย่อเขานะคะ ย่อประมาณนี้ นี่เห็นไหมไซส์มันไม่เท่ากันนะคะ ของเราจะเป็นแบบประมาณ A4 โอเค ทีนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะทำการสร้าง selection ตัวมือนะคะ ถ้าเกิดเราได้ขนาดที่โอเคแล้วนะ เดี๋ยวเราจะปรับ opacity ตัวนี้นะ ให้เขา เล็กลง เอ้ย ให้เขาแบบจางๆนะคะ เดี๋ยวขยายนิดนึงก็ได้ ขยายตัว ภาพของเรา โอเค ทีนี้กลับมาที่ตัว layer ของ background ทีนี้เดี๋ยวเราจะทำการ ตอนนี้เนี่ย ภาพมันจะบังเล็บใช่ไหม คือมือเนี่ยมันจะต้องขึ้นมาใช่ไหมคะ ตามความเป็นจริง ดังนั้นเราจะมาสร้าง selection ตรงนี้ quick selection นะ แล้วเราก็จะ ตอนนี้เราทำงานอยู่ที่ layer ของ background นะคะ คุณก็ crop มาประมาณนี้ก็ได้นะคะ แล้วเราก็กด Ctrl J นะคะ Ctrl J นะคะ ตอนนี้เราจะได้มือมาเห็นไหม กลับมาที่ตัวเดิมนะคะ เหลือด้านซ้ายนะคะ เอาสร้าง selection แค่ตัวหัวเขาเรียก นิ้วโป้นะคะ แล้วก็ Ctrl J โอเค แล้วทีนี้เราก็จะย้ายนิ้วโป้เนี่ยให้ขึ้นไป layer บนสุดเลย เห็นไหมคะ กรุ๊ปเขาไว้ก็ได้ กรุ๊ปไว้นะคะ แล้วก็ ตัวโบชัวของเราเนี่ยนะคะ เราก็อาจจะ ปรับเป็น 100 เลย เห็นไหมคะ ได้ละ ทีนี้เนี่ย เราจะสามารถใส่เงาเนาะ ใส่เงาตรงมือเนี่ย ตรงเล็บนะคะ ก่อนที่เราจะใส่มือนะ เดี๋ยวเราจะสร้างเฟรมแล้วนะ มาที่เครื่องมือพระเอกของ คลิปนี้นะคะ ก็คือเครื่องมือนี้นะ มันมีประโยชน์มากๆเลยนะ เราก็จะสร้าง เชฟ ให้มันเท่ากันกับงานโบชัวของเรา เห็นไหมทีนี้ เอ้ย มันเด้งไปที่เล็บ โอ้ อะไรวะ ล็อกเล็บไว้ แล้วก็มาที่ตรงนี้ เราเลือกโบชัวอยู่ใช่ไหม เห็นไหม ตอนนี้เนี่ยมันก็จะเด้ง ตอนนี้เฟรมของเราเนี่ยก็คือภาพโบชัวเรามันอยู่ในเฟรม เห็นไหม ทีนี้เนี่ยเวลาที่เราต้องการที่จะเปลี่ยนภาพอื่นๆนะ ภาพตัวนี้อ่ะ เห็นไหม แค่นี้เองนะคะ เราไม่ต้องไป double click หลายคลิก คือลากเข้ามาโยนเข้ามาแบบนี้แล้วเราก็ export นะคะ คุณอาจจะทำเป็นแบบเป็น artwork เยอะๆก็ได้ หมายถึง ตัวนี้นะ artboard นะคะ หลายๆ artboard อะไรเงี้ย ถ้าเกิดคุณมีเยอะๆนะ จะได้เซฟทีเดียวอะไรเงี้ยไง แต่นี่คือยกตัวอย่างเนาะ เดี๋ยวเราจะสร้าง new layer นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่เงานิดนึง มาที่ brush นะคะ เพื่อความสมจริงนะคะ เอาหัวประมาณเท่าไหร่ ประมาณ 70 ก็ได้ opacity ปรับลงนิดนึงนะคะ หัวอาจจะใหญ่ไปนะ กด alternate ก็ได้นะ แล้วก็เอาเมาส์เลื่อนไปด้านซ้าย ถ้าเกิดเป็น Mac ก็ต้อง Option เหรอ ไม่แน่ใจนะคะ ตอนนี้โบกด alternate มันเข้มไปนะคะ ขอจางๆ เราเลือกตรงนี้เป็น opacity เป็นเนี่ย multiply นะคะ แล้วก็ด้านขวา โอเค โอเคเนาะ ประมาณนี้ก่อน แล้วทีนี้ถ้าเกิดว่างาน background เนี่ยมันเป็นสีชมพูเนาะ มันไม่เข้ากับตัวโบชัวเนี่ยนะคะ เราก็สามารถปรับสีเขาได้นะคะ ก็มาที่ตัวนี้ อ๋อ เดี๋ยวเราต้องเลือกก่อน เราต้องเลือก สร้าง selection ตัวมือก่อนนะคะ อันนี้เราจะเปลี่ยนโหมดสี background เฉยๆ ดังนั้นมือมันจะได้ไม่เปลี่ยนสี นะคะ เราจะเปลี่ยนสีแค่ background นะคะ เราก็ต้องสร้าง selection บล็อกเขาไว้ก่อนเนาะ แล้วเราก็ มาที่ตรงนี้ select แล้วก็ invert นะ แล้วเราก็มาที่ตัว adjustment นะคะ มาที่ hue นะคะ แล้วเราก็ปรับเปลี่ยนสีเห็นไหมคะ ถ้าเกิดเราอยากได้แบบสีแบบเทาๆ เราก็ สีแบบว่าตุ่นๆนะคะ เราก็จะเลื่อน มาที่ตรงนี้นะ เนี่ย saturation นะคะ เลื่อนมาด้านซ้ายนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น lightness นะคะ lightness ก็คือความเข้มความสว่างนะคะ ความเข้มก็ ทำให้โบชัวเด่นดีนะ นี่นะคะ คุณอยากใส่เงาให้กับตัวโบชัวไหม ใส่เงาก็เดี๋ยวเราสร้าง นี่ก็ได้เนาะ สร้าง selection เงามันก็ใส่ได้หลายแบบนะ ไม่ซีเรียส แล้วก็เทสีลงไปนะคะ มาที่ถังสีก็ได้ ถังสีตัวนี้ก็ปึ้งนะ แล้วก็มาที่ตัวนี้ ฟิลเตอร์ เมื่อกี้เนี่ยเวลาเราสร้าง selection เนาะ เราต้องปิด selection ด้วยเนาะ เพื่อจบการทำงาน แล้วก็ตรงนี้นะ เดี๋ยวนะ Ctrl D อ่ะ เนี่ย เอ้ย เนี่ย Ctrl D แต่เมื่อกี้โบทำไปแล้วไง เผื่อหลายๆคนไม่รู้นะคะ เดี๋ยวจะหาว่าสอนเร็ว <laughs> ก็สอนเร็วจริงๆแล้วเนาะ หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเค นะคะ แล้วเราก็อาจจะต้องปรับให้มันดูแบบเงาๆอ่ะ อย่าไปให้มันเข้มไปนะ มันก็แล้วแต่ความชอบด้วยนะคะ ถ้าเกิดคุณอยากให้เขาแบบ ปรับอย่างนี้ก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ โอเค ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับ Mock up Brochure เนาะนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับ สายกราฟิก <laughs> นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ
Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you.